สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาปลูกหญ้ากันครับ อันนี้ก็เป็นหญ้ามาเลครับผม วันนี้ก็จะมีปลูกหญ้าพร้อมกับปูแผ่นคอนกรีตครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปปลูกหญ้านะครับ เดี๋ยวคลิปปูคอนกรีตทางเดินเดี๋ยวเอาไว้เป็น EP หน้านะครับ พื้นที่ด้านหนึ่งที่ผมจะปลูกก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะมาปลูกหญ้า เราก็มาปรับพื้นที่กันก่อนเลยครับ ตอนนี้ก็ผมกับทีมงานก็ทำการเอาหญ้าออกให้หมด แล้วก็เอาจอบขุดปรับพื้นที่ แล้วก็จะปลูกหญ้าครับผม ก่อนอื่นที่เราจะเอาหญ้าลงปลูกก็ต้องรดน้ำให้ฉ่ำๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ยแล้วก็ปลูกหญ้าครับ ตอนนี้ผมก็จะให้ทีมงานเริ่มปลูกแล้วก็โรยปูนไปก่อนนะครับ ฝนก็ตกเลยครับวันนี้ โอ้โห เป็นครีปเปอร์หมดแล้วครับวันนี้ ตกทั้งวัน ตกไม่หยุดเลยครับ ก็ตกมาประมาณ 2 วันแล้วครับ ก็ไหนๆก็มาถึงที่แล้วครับ ทุกคนก็ต้องลุยครับ งานไม่เสร็จก็ไม่กลับครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ตังค์ <laughs> พูดเล่นครับ พูดเล่น ก็พอดีจำเป็นต้องเสร็จวันนี้ครับ เพราะว่าวันพุธนี้ก็มีคิวอื่นครับ เพราะว่าคิวช่วงนี้รออยู่หลายคิว กลัวว่าลูกค้าจะได้รอนาน ก็เลยอยากให้เสร็จภายในวันนี้ครับ ก็หน้านี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเรามาปลูกกันอีกด้านหนึ่งนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันครับ ส่วนหน้านี้ก็หน้ากว้างจะมีอยู่ประมาณเมตร 20 ครับ แล้วก็ความยาวก็จะมีอยู่ประมาณ 3 เมตรกว่าๆนิดนึงครับ ผมก็จะวางเป็นแผ่นๆแบบนี้เลย พื้นที่ถือว่าไม่กว้างนะครับทุกคน เพราะว่าเป็นในหมู่บ้านจัดสรรครับ ก็จะมีรอบบ้านนิดหน่อยครับผม คลิปนี้จะไม่ค่อยเห็นหน้างานหมดนะครับ พอดีตอนถ่ายผมถ่ายเป็นแนวตั้งครับ แต่ว่าตอนมาตัดต่อวิดีโอผมก็ใส่เป็นแนวนอนครับ ก็เลยจะเห็นเป็นบางที่ก็จะเห็นเป็นกึ่งๆครับ ดูคลิปแล้วไม่ค่อยสวยก็ดูตามหน้างานเอานะครับทุกคน ตอนถ่ายคลิปก็ฝนก็ตกเลยครับทุกคน รีบก็รีบ กลัวงานจะไม่เสร็จเลยไม่ค่อยมีเวลาถ่าย อีกอย่างมือก็เปื้อนครับ ช่วงนั้นก็ถ่ายคลิปค่อนข้างจะยากเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนก่อนปลูกแล้วก็หลังปลูกกันนะครับ